ช่วยลดโลกร้อนยังไง
ครับ
ช่วยลดภาวะแบบว่าสิ้นเปลืองพลังงานยังไง
อ
ครับผม
เออพูดกันคนละข้อ
ื ม
ได้ครับ
เดี๋ยวจะหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอย่างนี้ใครลืมใครแบบหมดนึกไม่ออกก่อนก็แพ้ไป
ครับผม อ่าฮะ
อืมดีดี
เออ
ผมผมลูกผู้ชายครับ
อืม ค่ะ
ให้ให้เกียรติน้องพูดก่อน
โอ้โหมึงลูกผู้ชายป่ะ
อ๋อน้องก็เป็นผู้หญิงเหรอคะ อ๋อ ค่ะค่ะโทษค่ะ โอเคค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะมาเริ่มยังเริ่มหรือยัง
ก็คือง่ายๆ เช่น สมมติว่าอ่ะสมมติเป็นพี่กับพี่เบนซ์อ่ะสมมติว่าเริ่มที่เริ่มที่พี่เบนซ์ค่ะ
อ่าฮะ
พูดมาเลยวิธีช่วยโลกร้อน
ล้างจาน
ปิดไฟ
ใส่เกียร์
ฮะ
ใส่เกียร์นี่มันช่วยยัง
ใส่ก่อนเฮ้ย
ใส่ก่อน
ไง
ปิดพัดลม
มันตั้งแต่ล้างจานแล้วนะ
ปิดแอร์
ล้างจานนี่มันช่วยยังไงคะ
ปิดแอร์ใช่ไหมอ่าปิดไฟหน้าบ้านตอนตอนสว่าง
งงอะเริ่มงง
ก็มันสว่างแล้วจะเปิดทำไมเล่า
อ๋ออ๋อเออ ก็ปิดแอร์ก่อนลงรถห้าที อันนี้ประหยัดจริง
อ่าอันนี้ยกตัวอย่างแบบนี้
เออ เออแล้วก็สลับกันมา
ประมาณนี้แล้วก็ คนที่ตอบไม่ได้ก็คือพี่เบนซ์ก็คือแพ้ไปก็อดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
โอเคครับผม
คิดไม่ทันก็อด
พร้อมนะ อ่ะ เอาไม้ให้
เดี๋ยวให้เบลเป็นกรรมการด้วยนะถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องประหยัดประหยัดอะไรอย่างเงี้ยฟาวแพ้ฟาวไป
อ๋อ ถ้าไม่มี